นะครับเอ่ออ่าโทษทีนะครับ เลือก app icon เสร็จ มันจะให้เราเซตเพิ่มตรงนี้ครับว่า เฮ้ย ฉันจะเลือกไอคอนของแอปนะมาเป็นรูปของปุ่ม มันก็ถามว่าแล้วจะเลือกรูปจากแอปไหนล่ะ เนี่ย app icon จะเลือกปุ่มจากแอปไหนล่ะ ก็ต้องบอกมันก่อน ก็คลิกบอก จะเลือกรูปจากแอป อี เอส ก็ขึ้นไปไล่หา อี เอส อ่าเจอแล้ว อี เอส File Explorer ผมจะเอารูปของแอป E File อี เอส File Explorer มาเป็นรูปของปุ่ม ผมก็เลือก เลือกเสร็จปุ๊บ ไปต่อเหมือนเดิม ตรง Action Type เนี่ย ก็ยังมันยังจำค่าเดิมอยู่เมื่อกี้เราเลือก execute มันก็ยังเป็น execute ก็ไม่ต้องเซตเพราะต้องการให้กดปุ่มไปบนหน้าจอปุ๊บ ก็คือให้ run app ก็คือ execute app ก็ยังคงเหมือนเดิม ต่อไปมาที่ action action ตรงนี้ก็คือบอกว่า execute app ไหนล่ะ เมื่อกี้ฉันต้องการให้แอปอะไรมันรันนะครับ เวลากดปุ่ม อี เอส ก็กดเลื่อนลงไป แล้วก็ไปเลือกแอป อี เอส นะครับ ก็เลื่อนหาแอป อี เอส อ่า อี เอส File Explorer ผมเห็นปุ๊บผมจำตัวอักษรด้วยเดี๋ยวต้องไปพิมพ์แคปชั่นอีกนะครับ อี เอส File Explorer ต้องการให้รันแอปนี้ก็เลือก เลือกเสร็จแล้วปุ๊บ ก็เอาหายหายโทษที ก็ลงมา เพื่อที่จะไป พิมพ์ชื่อปุ่ม ชื่อปุ่มก็เป็น อี เอส File Explorer ก็ลบกันก่อน ตัวใหญ่ อี เอส ตึ๊บ ตัว S ตัวใหญ่ไหมอ้าว S ตัวใหญ่ด้วยก็ได้ R S อ้าว ตัวเล็กอีก อ่า แล้วก็ไฟล์พิมพ์ยากแฮะ ไฟล์ Explorer X พอ X Explorer อ่า อี เอส File Explorer เสร็จแล้วก็ done โอเค แล้วก็ preview ดู ได้แล้วก็ save setting อ่า Save Setting มาแล้วปุ่ม ผมจับเลื่อนไปวาง ตรงนี้ แล้วแต่การจัดหน้าจอนะครับ สไตล์ใครสไตล์มัน กดให้ขึ้นเรืองแสงปุ๊บ แล้วก็จับเลื่อนมาวางตรงนี้ ใครจะจัดปุ่มยังไงก็แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ทีนี้ผมจะ resize กดลงไปแล้วก็ resize อึ๊บ เป็นอันเสร็จปุ่มนี้ของผมนะครับ ได้แล้วปุ่มแนวนอน เมื่อกี้เราลองสร้างปุ่มแนวตั้งไปแล้ว แล้วก็สร้างปุ่มแนวนอนไปแล้ว ทีนี้ลองเอ่อสร้างปุ่มที่มันเป็นปุ่มที่ อี เอส Finance ปุ่มที่ Metro ยู ไอ เอช ดี เตรียมไว้ให้แบบสำเร็จรูปกันบ้าง ต่อไปลองสร้างปุ่มเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็กดลงไป แล้วก็ Widget ครับ ทีนี้ผมจะลองสร้างปุ่มนี้ดูครับ Metro ยู ไอ มี Calendar มี Clock มี Facebook มี Gallery ตอนนี้ผมยังไม่ใช้ ผมใช้ตัวนี้ Metro Metro ยู ไอ Image Button นะครับ มันเป็นปุ่มที่มีรูปใส่มาให้สำเร็จแล้วไม่ต้องเลือกรูปอยู่อีกนะครับ ก็ Image Button ดูนะครับ ทีนี้พอเลือกปุ๊บ มันให้เลือกสีของ Button แล้วเห็นไหมครับ เราไม่ต้องพิมพ์ชื่อปุ่ม มันมีชื่อปุ่มของมันเรียบร้อยแล้ว เลือกปุ่ม Button ว่าจะเอาไอ้ Button ของเราเนี่ยจะเป็นสีอะไร ผมก็ขอเลือกเป็นสี เมื่อกี้เรามีสีอะไรแล้วนะ สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลืองบ้าง เลือกสีเหลืองแล้วกัน Yellow อยู่ไหนเนี่ย เอา Yellow Light แล้วกัน Yellow Dark ผมชอบ Dark ก็ Yellow Dark แล้วกันได้ปุ่ม Yellow Dark มาแล้ว ต่อไปต้องเซตอะไรเพิ่มอีก ตรง Button Large Image ตรงเนี้ย ต้องการเป็นปุ่มอะไรล่ะ ที่ Metro ยู ไอ มันเตรียมไว้ให้ก็กดครับเลือก ก็จะมีมีไม่กี่ตัวครับตรงนี้ มีไม่กี่ตัว ก็จะมีมี Google มี Google Play มี Facebook มี Twitter ผมเลือก Google Play เข้าบ่อยเหมือนกันครับ ไปลองไปดึงแอปมาเล่นๆ Google Play พอเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ มันจะให้เลือกอีกว่า เราก็ต้องบอกอีกว่าไอ้ปุ่ม Google Play เนี่ย กดแล้วเนี่ยให้มันทำอะไร ก็เหมือนเดิมครับ คือตรง select action type ก็ยังคงเหมือนเดิม คือกดลงไปในปุ่มแล้วให้ปุ่มมัน run app run app ก็คือ execute app นั่นเอง ก็ยังคงเหมือนเดิมไม่ต้องไปเซตเพิ่ม ก็ให้มันเหมือนเดิมนะครับ แต่เพิ่มขึ้นไป ก็ต้องบอกว่า เฮ้ย ให้มัน run app แอปอะไรล่ะ ก็ตรงมาที่ส่วน action ก็เซตเหมือนเดิม ก็กดลงไปเพื่อบอกว่าให้มัน run app อะไร เมื่อกี้ปุ่ม Google Play มันจะต้อง run app Play Store ก็ผมก็ไปเลือก Play Store ของผม Play Store เลือก Play Store เสร็จแล้ว ลองดู preview กันหน่อยดีกว่าครับ โอเค มาแล้ว Google Play พอใจแล้วก็ Save Setting มาแล้วครับปุ่ม Google Play ก็จับมัน ลากเช่นเดียวกัน กดลงไป เรืองแสงนิดนึงก็มาวาง ผมจัดตรงนี้แล้วกัน โอเค ได้ปุ่ม Google Play อีกแล้วนะครับ ลอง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 กดปุ่มดูหน่อยดิ อ่าได้ครับ อ่าเมื่อกี้สร้างปุ่ม E S File Explorer ลองกดปุ่ม E S File Explorer ดู มันก็เข้า E S File Explorer ของผมนะครับ ออกมาสิครับ อ่าออกมา อ่าออกมา ลองกดปุ่ม Google Play ดูไหมอ่าลองกดปุ่ม Google Play ดู มันก็จะพาเข้า Play Store แต่ผมไม่เปิด Wireless ไว้ มันก็บอกว่าไม่ได้ต่อ Wireless เออ ก็ออกมาที่ปุ่มเหมือนเดิม ปุ่มหน้าเหมือนเดิม ต่อไปก็หลังจากนี้ก็สร้างตามสไตล์ของแต่ละท่านนะครับ เดี๋ยวผมลองอีกแค่ widget เดียว กดเข้าไปที่ widget ลองอีก widget หนึ่งที่มันเตรียมมาให้เลยดีกว่าของ Metro ยู ไอ Widget เจ้าตัว widget Gallery แล้วกันนะครับ จะลองเลือก widget Gallery ดู อ้าว เลือก widget Gallery นะครับ เลือก widget Gallery เสร็จเหมือนเดิมครับ ก็ให้มันโชว์รูป แต่ไอ้ปุ่มนี้เป็นปุ่มที่เป็นโชว์รูป เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องการชื่อของปุ่ม ตรงแคปชั่นตรงนี้ปุ๊บ ตรงแคปชั่นของเราตรงนี้ก็ผมไม่ให้มันโชว์ชื่อปุ่ม ผมก็จะลบออกให้หมด ผมต้องการให้มันโชว์รูปอย่างเดียว ผมก็จะลบออกให้หมด done แล้วก็โอเคนะครับ ส่วนปุ่มจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นแค่ขอบนิดเดียว เพราะว่าเราเลือกเป็นเป็นกรอบรูปนะครับ สีเหลืองก็ได้ครับ เหมือนเดิมไม่เป็นไรนะครับ font color ไม่มีผล เพราะว่าผมไม่ให้มันพิมพ์พิมพ์ชื่อปุ่ม มันก็ไม่เห็นตัวอักษรนะครับ ต่อไปก็เลื่อนขึ้นนิดนึง เอาละ มันให้ set gallery folder ก็กดเข้าไปแล้วเลือกตำแหน่งของโฟลเดอร์ที่เราเก็บรูป กดเข้าไปปุ๊บ มันถามว่าจะเอาตัวไหนเป็นตัวระบุ ผมใช้ E S File Explorer เป็นที่ระบุแล้วกันเข้าไป แล้วก็หารูปของผมตำแหน่งรูปอยู่ที่ ของผมอยู่ที่ external เอส ดี แล้วอยู่ตรง picture แล้วอยู่ที่หมาน้อยของผมชื่อนายน้อย ผมก็เลือกที่นายน้อย เอาละ อาจารย์มันอ่ะมันยังไม่เสร็จเลยอะครับ มันยังให้เลือกเลือกรูปสักรูปหนึ่งนะครับ ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการเลือกสักรูปหนึ่ง ก็เลือกรูปนี้แล้วกัน เลือกรูปไหนก็ได้ครับในโฟลเดอร์นั้น มันก็จะจำทั้งโฟลเดอร์นั้นเนี่ยครับ ได้มาแล้ว ครับ มันก็จะจำทั้งโฟลเดอร์ ตอนนี้แสงเริ่มหมดไปทุกทีแล้ว แสงเริ่มไม่พอ เดี๋ยวจะรีบบันทึกให้เสร็จ เมื่อได้ Gallery Folder เสร็จแล้วครับ ก็มาที่ Select Action กดลงไปปุ๊บให้ execute app ไหม ถ้าไม่ต้องการให้ execute app ทำไงครับ ก็กดลงไปแล้วเลือกเป็นอะไรเอ่ย เลือกเป็น none ก็คือให้มันเป็นกรอบรูปธรรมดานั่นเอง นะครับ แต่ผม ต้องการให้ execute app เพราะว่ากดเข้าไปแล้วอย่างน้อยก็ให้มันได้เลือก ได้เปิด Gallery ขึ้นมา ได้เปิดแอป Gallery ขึ้นมาได้ดูรูปอื่นด้วย มันก็ได้ สอง ต่อได้กรอบรูปด้วย แล้วได้ปุ่มเลือกแอปด้วย ผมก็เลือก execute app โดยที่แอปที่ต้องการให้เลือกให้มันเรียก หรือเลือกให้มันรันขึ้นมาก็มาเลือกที่ action ตรงนี้ กด กรอบรูปเมื่อกี้ปุ๊บ ต้องการให้มันรัน Gallery ผมก็ เลื่อนหา Gallery แต่ Gallery ของผมนั้น ต้องการให้ใช้ตัวนี้ครับ ตัว Super เอช ดี ปุ๊บ ของผม Super เอช ดี อยู่ไหน รอสักครู่ Super เอช ดี Player ผมก็เลือก Super เอช ดี Player ก็เป็นอันเสร็จ ผมดู preview นิดนึง โอเค แล้วก็ Save Save Setting มาแล้ว กรอบรูปของผมมาแล้ว ทีนี้ผมต้องการกรอบรูปใหญ่สักนิดหนึ่งในหน้าแรกเพื่อจะโชว์รูปลูกหมาอันแสนน่ารักของผม ผมก็เลือกเข้าไป แล้วก็กดค้างไว้ ให้มันขึ้น Resize ผมก็ Resize เอา Resize Resize กดยากจริงๆ อ่ามาแล้ว Resize Resize ปุ๊บ เอาละลงมาปุ๊บ ปุ๊บ อ่า ได้แล้ว ทีนี้ ก็เป็นอันเสร็จ ผมได้ปุ่มมาแล้ว ถ้าลองกดไปปุ๊บ มันก็เปิด Super เอช ดี ของผมขึ้นมา เนี่ยครับ อ่า มันก็จะเป็น แอป Super เอช ดี ของผม เอาออกไปนะ อ่า กลับมาที่หน้านี้ ตอนนี้เราสร้างปุ่มมาได้พอสมควรแล้ว ส่วนตรงนี้ใครจะใส่อะไร ฮัลโหลครับ อ่า เทสเสียง ใครจะใส่อะไรก็สร้าง สร้าง คิดสร้างสรรค์ปุ่มลงไปเพิ่มเติมได้นะครับ อีกอันนึงผมเจอบ่อยๆ ผมมักจะเปิดปิด Wireless แล้วก็ปรับ ระดับของความสว่างของหน้าจอบ่อยๆ ผม อยากได้ power setting มาวางไว้ตรงนี้ แต่ power setting ไม่สามารถใส่ไปตรงนี้ได้นะครับ ผมก็จะเอามาวางเฉยๆเลยกดค้างไว้ เหมือนเดิม แล้วก็ ไปเลือกที่ widget แล้วก็ผมก็ไปเลือก คราวนี้ผมไม่เลือก Metro ยู ไอ ครับ ผมจะเลือก power setting เลย นะครับ อ่า power control ผมก็เลือกที่ power control ผม มันก็จะมี power control มานะครับ ทีนี้เนื่องจากมันไม่เป็นปุ่มเหมือน Metro ยู ไอ ผมก็จับแยกลงมาข้างล่าง จับย้ายสักนิดนึง แล้วแต่การจัดวางของแต่ละท่านนะครับ ผมวางตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็จะเป็น ปุ่มควบคุม power ของผม เมื่อเราทำ ปุ่มต่างๆ มาวางตรงนี้ให้มันเต็มแล้วมันสวยงาม ก็เลือกแอปที่ท่านเปิดบ่อยๆ แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะได้ลักษณะที่มี เป็นอย่างนี้ นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วของผมได้หน้าตาอย่างนี้ออกมา ผมก็พอใจในระดับหนึ่งแล้วครับ ผมเปิดผมใช้ All Video Mod บ่อย ใช้ Winamp บ่อย ใช้ Opera บ่อย ผมก็สร้างมานะครับ ผมจับหน้าจอบ่อยก็ Screenshot อี อาร์ เออทีนี้นี่คือหน้าแรก หน้าแรกผมก็จะเอาพวกที่ใช้บ่อยๆ มา มาวางไว้ ต่อไปถ้าอยากจะสร้างหน้าเพิ่ม ก็สร้างเพิ่มก็ได้ครับว่าทำเป็นเกม หรือไม่ก็ อันใหม่ก็ utility อะไรเนี่ยครับ ก็แล้วแต่ความความคิดในการสร้างจอให้สวยงามของแต่ละท่านนะครับ ก็ขอจบ อธิบายการใช้งาน แอปเสริมในการตกแต่งหน้าจอให้มีลักษณะหน้าจอเหมือน Metro ยู ไอ นะครับ ด้วยแอป Metro ยู ไอ เอช ดี ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ